ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ ถนนเส้นซุปเปอร์ไฮเวย์นะจุดตัดตรง วงแหวนรอบที่3เดี๋ยววันนี้สถานที่ที่เราจะไปก็คือ อ่างเก็บน้ำบ้านธิ ไปเที่ยวบ้านธิกันวันนี้บ้านธินี่จะอยู่ลำพูนเนาะอำเภอบ้านธิ ที่จริงอ่ะมันไป ตรงไปตามเส้นซุปเปอร์ไฮเวย์มันขี่ง่ายกว่าเร็วกว่าด้วย แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะขี่อ้อมๆนิดนึง ตอนนี้เราอยู่บนถนนเส้นวงแหวนรอบที่3เนาะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเข้าเส้นเนี่ยข้างหน้า มันจะเป็นเส้นโรงพยาบาลสันกำแพงอ่ะเส้นไปแม่ออนไปแม่กำปอง เดี๋ยวเราใช้เส้นนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวขวาไปบ้านธิมันสามารถไปบ้านธิได้เส้นตรงนั้น อันนี้เป็นบรรยากาศเช้าวันอาทิตย์เนาะ เฮ้ยอันนี้เขาจะทำทางแบบนี้เหรอ อ๋อเขากำลังสร้างทางตรงนี้แน่เลยเขาจะทำเหมือนไอ้ตรงนั้นน่ะสี่แยกตรงแม่กวงนั่นน่ะ ที่เป็นทางแบบลอดทางข้ามอะไรนั่น เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาด้วยวะลืมไปเลย นี่นะเนี่ยเห็นปะเส้นอะไรเนี่ย สันกำแพงแม่ออนเนี่ย เดี๋ยวเราไปเส้นนี้เอา ที่จริงวิ่งเส้นซุปเปอร์ก็แป๊บเดียวถึงแล้วแหละ แต่เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไป1317เส้นนี่แหละ อ๋อเขาจะทำวงเวียนตรงนี้เหรอ ก็สมควรทำอยู่แล้วปะ นี่ มันไปสันกำแพงแต่มันไปมันไปว่ามันไปแบบอ้อมนิดนึง ถ้าจะไปแบบตัวอำเภอต้อง อีกแยกหนึ่ง แยกนน โอ้เขาลบมึงหมดเลยเว้ย อ๋อตรงนี้ก็มีปั๊มเชลเหรอ จักรยานเยอะเว้ยเฮ้ยเส้นนี้ดูดิ ฝั่งนู่นจอดไฟแดงก็มีฝั่งนี้มี2คันแล้วมีข้างหลังเราอีก คือถ้าเลี้ยวซ้ายเนี่ยมันจะเข้าตัวอำเภอสันกำแพงนะ เลี้ยวขวาไปบ้านธิเนาะ ตรงไปก็ไปแม่ออน นะ บ้านดอยยาว เนี่ยมันจะเป็นเส้นแบบเขตชุมชนเลยเนาะ วัดป่าตึง10บ้านธิ12ลำพูน36บ้านธิที่เราเคยมาตอนนั้นก็จะเป็นดอยงุ้ม ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าก็ได้นะ สวยอยู่ แต่ว่าทางก็ยากนิดนึง มีจุดยากแค่จุดเดียวแหละแต่ที่เหลือก็คือขี่ได้เป็นทางแบบคอนกรีต แต่วันนี้เราไม่ได้ไปดอยงุ้มนะ อยากไปแบบหาอ่างเก็บน้ำนั่งชิวๆ ถ้าเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงไหนวะเดี๋ยวนะขอดูก่อน โอ้พระธาตุดอยยาวคือตรงนี้เหรอ โอ้สาธุ โอ้มีอย่างมุกตัวข้างบนเห็นปะ พารามอเตอร์อะไรสักอย่างเห็นไหม วิสองลำ ดอยแถวนี้สวยนะดอยลำพูนโซนบ้านธิเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เฮ้ย นู่นพารามอเตอร์ วีด น่าจะ ชิลเนาะอยู่ข้างบนนั่นแบบโอ้โหวิวสวยลมเย็นๆ โซนนี้มันมีวิวทั้งทุ่งนาทั้งดอย มันเลี้ยวตรงไหนวะเดี๋ยวขอเราจะเลี้ยวซ้ายไปนะเราจะมาใช้เส้นหลักอันนี้คือเส้นหลักจริงจริงใช้เส้นนี้ไปก็ได้ แต่มันง่ายไป ไอ้เลี้ยวอิลุ ลำพูน34ลำพูนเลี้ยวไปตรงนี้เหรออ๋อไอ้เส้นตรงนี้เลี้ยวไปนั่นนี่เอง เดี๋ยวนะใช่ปะวะ เกี่ยวสายไฟนี่ไงใดเนี่ย ไป เนี่ยนะเราก็วิ่งตามทางนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะเป็นเขตแบบชุมชนเขตแบบภูเขาแบบนี้แหละมีทุ่งนานิดหน่อย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ สันกำแพงเคลรีสอร์ท บ้านธิอีก10 กิโล นี่นะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไป เอาพายตรงเนี้ย ที่จริงมันตรงไปอะแป๊บเดียว ไปเลี้ยวเข้าตรงตัวอำเภอบ้านธินั่นกำเดียวอะ หาแต่เรื่อง นี่ไปทางนี้ เอาพายกอล์ฟรีสอร์ท นี่เป็นถนนแบบชนบทนะไม่ใช่ถนนเอกชน สวยสวย มาเคยมาเลยอะโซนเนี้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนตรงนี้เนาะรพ4เอ้ย2047มีขึ้นเขาบ้างเล็กน้อยนะ อากาศตอนนี้มันชื้นๆเหมือนฝนแบบตกเมื่อคืนเลยฮะ โอ้ยฝั่งซ้ายมือเรานี่เป็นวิวแบบภูเขาแบบสวยมากเลย หันมองมากไม่ได้นะ นี่ ถนนนี่ก็ชิลเหมือนกันเนอะ มันมีบ้านคนแหละส่วนใหญ่มันจะเป็นสวนเนาะ เป็นสวนอะไรมารู้เนี่ยต้นอะไรอย่างโอ้ แยกนี่ไปไหนนี่ อ๋อนี่พระธาตุดอยงุ้มใช่ปะ โอ้แล้วเฮามาอย่างตรงนี้วะ มาผิดทางเดี๋ยวสุมา นี่นะต้องมาทางนี้นะ <laughs> อย่ามาพิษแบบเฮานะ <laughs> พี่เพิ่นเปิดประตูเฮ้อสุมาเตอะ โอ้โหเขาทำทางซะโอ้โหแบบ เรานึกว่ามันตรงไปเป็นทางลักไง ที่จริงเราต้องมาตามทางไปเรื่อยๆ ดูดิ เออเนี่ยมันจะเลียบคลองตัวเนี้ยไป เออชิลดิ รถน้อยด้วยนะเส้นนี้ ใครแบบอยู่แถวนี้แล้วแบบอยากหาที่ ชิลๆมาขี่รถมาขี่ได้นะ เราแบบไปแค่นี้แหละมาขี่เร็วละเพราะมันทางมันไม่ได้ไกลมาก เดี๋ยวไปถึงเร็วเดี๋ยวคลิปมันสั้น โหดูดอยดิปาดท่อ บ้านธิลำพูน อากาศตอนนี้เย็นๆนะ26องศา มาร้อนมาหนาวเท่าไหร่ แต่ถ้าจอดมอเตอร์ไซค์พูดแบบร้อนเลย ตอนขี่นี่ก็โอเคเย็นๆสบาย ตรงไหนนะทางเลี้ยวเข้าบ้านงุ้มเอ้ยดอยงุ้มอ่ะ นี่นะเนี่ยตรงนี้คือทางเลี้ยวเข้าดอยงุ้มเนาะวัดพระธาตุดอยงุ้มปะ ที่เคยมาคลิปก่อนๆนั้น ใครอยากขึ้นดอยแบบชิวๆก็มาตรงนี้ได้ เดี๋ยวเราก็จะใช้เส้นนี้แบบยิงยาวไปเรื่อยๆเลยนะ ชิลดิอ่ะ มันมีรถแหละแบบเงียบมาก เมื่อกี้จอดตั้งนานนะจอดเปลี่ยนแบตโกโปร คือแบบมันมีรถผ่านมาสักคันเดียวเลย นู่นมีข้างหน้าคันหนึ่งรถชาวบ้าน มีหมาด้วยหมานอนกลางถนน ตรงนี้ก็ไปดอยงุ้มเลยเนี่ยสะพานเนี่ยจำได้หมา โห น่าขึ้นเหมือนกันเนอะดอยตอนช่วงนี้ สวนลำไย ต้องขออภัยเสียงลมด้วยนะเพราะว่า ตอนนี้มันเปิดชิลคือมันขี่แค่เนี้ย40-50อะพอปิดชิลปุ๊บแบบฝ้าขึ้นเลย ก็เลยต้องเปิดชิลขี่ บวกกับอากาศมันดีด้วยแหละอากาศมันเย็นๆเหมือนแบบอากาศชื้นๆเย็นๆอะ ลำไย อันนี้กิโลเมตรที่28ละไม่รู้นับจากตรงไหน น่าจะนับจากข้างหน้าเราเหมือนเราขี่ย้อนลงมาเมื่อกี้มัน29ใช่ปะอันนี้28นี่27.9เฮ้ย หน่วยอย่างมูบนปืน เออน่าเอาจักรยานมาปั่นเหมือนกันนะ จะว่าไปแล้ว น่าจะชิล โอ้ตรงนี้คลองแห้งเลยดูดิมันมีน้ำเลย เหมือนเรากำลังจะเข้าป่าเข้าเขาเลยเว้ย โอ้ ไอตรงพื้นตรงขวามือเราเนี่ยมันต่ำเว้ย ดูดิมันก็เลยมองเห็นแบบราบลงไป เป็นทุ่งนาหมดเลยนั่นเนี่ย มีสวนลำไยทุ่งนาแล้วก็นาข้าว อืม เหมาะเหมาะ โอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ไปนะ เนี่ยเราถึงละ ไม่รู้ตรงไปนี่ไปทางไหนอันนี้ไม่รู้เหมือน นี่อ่างเก็บน้ำบ้านธิอยู่ซ้ายมือเรานี่ มา มีรถปะ โอเค บ้านดอยเวียงซอย3อ๋อนี่จะถึงแล้วเนี่ย อันนี้คลิปสั้นๆเนาะก็จะพามาชมอ่างเก็บน้ำแหละ ไม่รู้จะไปไหนโหมีพระธาตุอะไรไม่รู้ข้างบนนั่นเดี๋ยวไปแวะไหม เห็นแวบๆ เฮ้ยมีพระธาตุอะไรไม่รู้ข้างบนนั่นอ่ะเราต้องไปพิชิตแล้วปะ นู่นๆๆเฮ้ยต้องจัดละ ใกล้ๆ อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ลองขี่มา เหมือนจะขึ้นไปทางนี้แหละ เลี้ยวตรงเมื่อกี้ก็ได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้ นี่เป็นเขตวัดเนาะโอ้สุมาเตอเนอะ รถกับเสียงดังดัง โอ้มีบันไดขึ้นไปตรงนี้ ทางขึ้นพระธาตุอันนี้เรามาในวัดเลยนะที่จริงเราต้องมาทางนู้นนะเนี่ยมันจะมาตรงนี้ รถกับเสียงดังรบกวนชาวบ้านปะ <laughs> สูมาเตอะมีห้องน้ำตรงนี้แหละ อ๋อนี่ไงน่าจะขึ้นตรงนี้แหละ ซาตุ ทางขึ้นพระธาตุไหน โอ้โหดูถนนเด้น่าเป็นแบบไอเนี่ยตะไคร่เนี่ย ไปไทยจริงเปล่าวะ <laughs> ทำไมดูน่ากลัวจัง ไปชันนะเนี่ยโอ้โห โอ้ชันชันชัน ขอพักตรงนี้ก่อน อุ้ยชันมากเลย หาดีมาเลย โอ้ยชันว่ะ ชิบหายแล้วไปได้ปะวะ ขออนุญาตแบบขี่เกียร์หนึ่งนะเพราะว่าทางมันชันมากเลย โหมีทางเดินขึ้นมาข้างโน้น เป็นบันได ขอตีวงได้ไหมเนี่ยมีรถปะ โหมันน่ามีมันชันมากเลยอะใครจะขึ้นมาได้ปะ โอ้โห โหนี่ที่จอดรถเหรอ โหไปอีกนะ เดี๋ยวนะขอตั้งหลักดีๆก่อน มีบันไดเดินขึ้นมาด้วย อ๋อนี่ทางลงโอเค นี่ถึงละ โอ้โห ทางเอาเรื่องอยู่แต่โอเคอะขี่ได้ เราจอดตรงนี้แล้วกันนะ ดับเครื่องกัน รบกวนเปิ้ล โอ้ยอันนี้ถึงวัดพระธาตุอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ไป ลุยกันต่อ นี่เราไปลงพระธาตุเนาะ พระธาตุดอยเวียง เดี๋ยวมุ่งหน้าสู่ อ่างเก็บน้ำมันที่โหดูดิโคตรชันอะ ชันมากเลยนะ ใครมาเส้นนี้นี่ใครมาที่นี่นี่ต้องโห ระวังนะ ถนนค่อนข้างชัน แต่เป็นถนนแบบคอนกรีตดีอยู่ โหนี่พระพุทธรูป องค์ที่สองแน่เลย สาธุ เนี่ยเขามีทางเดินเนาะเราจอดรถข้างล่างแล้วเราเดินขึ้นมาก็ได้ ดูความชัน ขออนุญาตข้ามเลนแล้วกัน สงบดีนะที่นี่ พระธาตุดอยเวียง อยู่บ้านธิ คือขึ้นมาแล้วแบบวิวก็โอเควิวก็สวยอยู่ แล้วแบบที่สำคัญคือเงียบสงบไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว ขอข้ามเลนเพราะว่าเราต้องตีวง ถ้ามันนึกอยากนึกสภาพเลยตอนฝนตกนะ ไอ้ทางเดินขึ้นมานี่อยู่ตรงไหนวะอยู่ข้างในนู่นเหรอ ถนนโล่ง โอเค นี่ลงมาข้างหลังละ อ๋อนี่ทางขึ้นเนี่ยตรงที่มีเนี่ย ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย โอเค นี่เดินทางเดินขึ้นถ้าจะเดินคือเดินตรงนี้ พระธาตุดอยเวียงสวยสวยที่นี่ เงียบสงบด้วย การออกตัวบนเนินนะ เติมคันเร่งไปนิดนึงค่อยๆปล่อยคลัตช์ มันจะใช้คันเร่งหนักกว่าปกตินิดนึงอ่ะ ถ้าเราใช้คันเร่งตามปกตินี่อาจจะดับก็ได้ ปกติเวลาออกตัวทางลาดแทบไม่ได้ใช้เลยด้วยซ้ำคันเร่งอ่ะ ปล่อยคลัตช์มันก็ไหลแล้ว ค่อยๆปล่อยนะ เราเลี้ยวตรงนี้แล้วกัน ที่จริงต้องตรงไปก็ได้ แต่อยากไปแบบไอ้สันอ่างอ่ะน่าจะเลี้ยวตรงนี้ ขอไปดู ขอมั่นใจไว้ คือถ้าตรงไปมันจะไปข้างบน มันไม่ใช่ไปข้างบนอ่ะมันไป อีกทางหนึ่งอ่ะ อันนี้อ่างน้อยนะซ้ายมือเราโอ้ยลื่นด้วย นะ skill ขี่ adventure ก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ ขี่แต่ทางลาบ แล้วมันใช่ปะวะทำไมทางมันเริ่มยากขึ้นยากขึ้นเนี่ย เนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ยคือเราจะขึ้นไปตรงนั้นอ่ะ มันต้องมาตรงนี้ปะ วัวมองว่ะทำไรวะ มันลื่นมากเลย คือเราขี่ช้าเว้ย จริงมันต้องพุ่งไปเลย มาถึงนี้ละ <laughs> เป็นทำอันนี้กัน